ตื่นมากี่โมงคะ ตีสอง
ตีสามแล้ว
นี่ตื่น
ต่อไปเขาจะ
อาทิตย์ก็จะตื่นสายหน่อยประมาณตีสองครึ่ง
ตีสองครึ่ง นึ่งข้าวเหนียวตีเที่ยงคืน
แต่เรานี่หลับยาวเมื่อวานมาอาบน้ำตอนเช้าเลย ลุกไม่ขึ้นจริงๆ ตื่นมาตีสองครึ่งก็มาซักผ้า ตากผ้าจนเสร็จ แล้วก็
แม่ค้า
แต่งหน้าแต่งตาก็ลงมาช่วยแม่
แม่ค้าคนนี้เก่ง
ขายหมูปิ้ง ใครอยากกินหมูปิ้งร้านนี้แม่ค้าวัยแปดสิบเอ็ด
ยังยังไม่แก่นะ
ถ้าใครบอกว่าว่าไม่โบราณก็จะเถียงว่าอันนี้สูตรโบราณจริงๆ เพราะคนขายแปดสิบเอ็ด
โบราณ
ประมาณนี้นี่อันนี้แปดสิบเอ็ด
โบราณนะจ๊ะ
แปดสิบเอ็ดแต่ก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิม เราสู้เขาไม่ได้หรอก เราไม่มีปัญญาสู้เพราะว่าเราลุกไม่ขึ้น แต่เขาว่าลุกมาตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว
นั่งขอกันเหนียวก่อนแป๊บ
นะ หมูปิ้งร้อนๆนะจ๊ะอยู่ซอยห้าสิบสองแถวแถวโลตัสเอ็กเพรสไม้ละห้าบาทข้าวเหนียวก็ห้าบาทหมักเองเสียบเองหั่นเองทุกอย่างการันตีความสะอาดล้างจนเกลี้ยง
ตอนนี้ขายดีแต่
ไม้ละห้าบาทวัตถุดิบพร้อมแต่รากผักชีพริกไทยกระเทียมนะคะอันนี้คือสูตรโบราณของแท้นะไม่ใช่หมูน้ำสด
เยอะกว่านั้นอีก
ใครอยากชิมก็แวะมานะคะซอยห้าสิบสองพหลโยธิน เยื้องๆกับโลตัสเอ็กเพรสค่ะอยู่ประมาณประมาณตีสองก็จะก่อถ่านประมาณนั้นนะคะ
คน
ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเหมือนเซเว่นนะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ
คนคนมันยังนั่งรออยู่
ใช่อันนี้คือแม่ค้าแปดสิบเอ็ดนะคะก็คือสูตรโบราณของแท้ต้องคนขายต้องแปดสิบขึ้น ประมาณนี้นะคะ หมูก็รับรองความสะอาดเพราะว่าล้างจนเกลี้ยงเนี่ยสะอาด
แปดสิบยัง แปดสิบยังเตะปี๊บดังอยู่นะ
อ่าเตะปี๊บดังถ้าเตะถูก <laughs> เตะไม่ถูกคือไม่ดัง <laughs> ประมาณนี้นะคะไม้ละห้าบาทพร้อมเสิร์ฟนะคะ
อืมถ่ายไปด้วยเนี่ย
ขายในเวลานี้ตีสอง
ถ่ายหมูไปเนี่ย
นี่ก็ถ่ายอยู่นี่ไง นะคะร้อนๆหมูปิ้งไม้ใหญ่ๆนี่ร้อนๆร่อยร่อยแรงร่อยจังหุ้ง
คนที่มาซื้อสองร้อยบอกฉันชอบกินไม้เล็กๆอย่างนี้แหละ
ร่อยร่อย นี่นะคะหมูนี่ก็ถ้าห้าหกโมงเช้าก็น่าจะหมดแล้วนะคะ เข้ามาตอนนี้ก็ยังทันนี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อย่างนี้ทุกวันค่ะขายทุกวันจะเว้นวันพระคือวันหยุดคือวันพระเท่านั้น พักหนึ่งวันไม่งั้นเดี๋ยวแม่ค้าน็อก ร้อนๆหิวอะไรก็แวะมานะจ๊ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ